สวัสดีค่ะลูกหลานทุกคนทุกคนมากินข้าวกันย่าเด้อ
สวัสดีค่ะลูกหลาน กินข้าวแล้วผู้ก็จะได้เดินทาง
เดินทางนะคะอันนี้สิพัด
อ่าลูกหลาน
ผักบุ้งไผ่แดงใส่อัน ลูกชิ้นแล้วนะคะอันนี้ที่ตำมะทั่วปีแล้วลูกตำมะทั่วอัน
ของวันเจ้าเดิมของพ่อใหญ่
เอากำนะคะทุกคนอันนี้ของหวานเจ้าดื่มมามามาจวดมากินด้วยกันมา
อืม
หนูนายกินข้าวกับแม่นะลูกเด้อหนูนี่
อืมเอาเอา
มาลูกมา
กิน สร้างไปเนี่ยอะไรก็ได้
นิมนต์ลูกๆหลานๆมากินข้าว
ตำบักทั่ววันที่ใจทำอีกลูกหลานกินน้ำกัน
มาแม่มากินด้วยกันนี่
แซ่บ อืมอืม
กินข้าวแล้วก็เตรียมตัว เดินทางลูกหลาน
อืม
พ่อจะไปพักกับไอ้ ลาดก่อนเลยนอนเล่นก่อนพุ่นเนอะ
ใช่ก็
ได้โทรหาลูกยัง
ยัง ทู่ย่ำใดก็บ่ได้ยากดอก
ก็นอนเล่นพักผ่อน
อืม ก็เติมบัตรให้พอไปนะ
เติมแล้ว
เดี๋ยว
เรียบร้อยทุกอย่าง
เดี๋ยวออกไปพอจะโทรบอกเขา
แม่เตรียมพร้อมแล้ว
เพิ่นไปเฮ็ดงานดู คันเพิ่นคันเพิ่นไปเฮ็ดงานพอก็บ่ได้ออกไปคันคันขับไป คันเพิ่นบ่ออกไปเฮ็ดงานเนี่ยให้เขามารับหนทาง
อันนี้เขาบัวมากแล้วพ่อก็ขึ้นรถอย่างนี้ เอาไปลงคิวเลยไม่ใช่เหรอ
เออไปลงคิวเลยล่ะคันสิไปนั่นมันยากอยู่ เพราะว่าสิจะไปแต่เที่ยง ไปนอนเล่นนำเขาจักชั่วโมง มันก็บ่ทันไปเฮ็ดงาน ลูกไปเฮ็ดงานแล้วก็บ่ไป
ตำมักถั่วยำแต่ก็แซ่บนะทุกคน แซ่บกินง่ายๆลูกหลานเลย เหลือจากนี้คันท่าปูไปแล้ว ย่าก็สิ อยู่ผู้เดียวก็โอ้สิทำกับข้าวสู่ กินปกปกเวกลูกหลานกินกับ
อืม กินกับไส้นั่นแหละ เพิ่นมาสร้างคอนเทนต์ให้ยา จักสองมื้อสามมื้อ
เฮ้ย
<laughs> ชายเล็กแต่ตัวใหญ่นะ ให้ชายเล็กมาสร้างคอนเทนต์ให้
อยู่คนเดียวโหสันเปลี่ยวหัวใจเลย <laughs> อยากสิมีลูกมีหลานนั่นแล้วเป็นเพื่อน พอเงาเงาว่าเว้ยยังตั้งกล้องขึ้นมาลูกหลานเอ้ยมาคุยกันเด้อแล้ว
ถ้าเป็นคนแข็งแรงไงมาหาคนอ่อนแอหาเป็นคนขี้เหงาบ่ดี อืม
ใช่มันเย็นเลยนะพ่อนะ
หนึ่งก่อไฟขึ้นกองกันใหญ่
เราว่าแล้วเลย เห็นไหมตอนที่พ่อเมื่อสุดก่อนนะ อยู่คนเดียว ทำปูทำปลาแล้วมันไม่รู้เป็นยังไงอ่ะมันเย็นเย็น
อืม
มันในความรู้สึกมันเย็นๆเนี่ยบอกไม่ถูก มีเพื่อนกินข้าวด้วยกันทุกวันคุยกันทุกวัน
ถือว่า คุยกับลูกกับหลานไปก็ซึมข้าวไปก็โอเคอะ มื้อนึงก็มียี่สิบกว่าชั่วโมงหนึ่งหรอกบ่ อืม
แบตโทรศัพท์พ่อไม่รู้มันจะ ถึงมันมันมันยัดไว้มันนั่นกับไว้โทรอย่างเดียวยันหมด
บ่ได้ใช้หยังนะไปพอก็บ่ได้ใช้หยังสาฟังสลับโทรรับหยัง แนวชาร์จมันก็มีอันเดียว เด้
อืมคำเพิ่นถ้าพ่อเอาไปพ่อก็สิไปซาดตรงไหนตรงอยู่ มันต้องคืนอยู่แล้ว
อืม ถ้าเต็มๆไปว่า มันบ่เราบ่เปิดมันก็สิหมดอยู่ หมดก็สิหมดช้าล่ะวะ
แต่มีเนื้อชาติพ่อก็ถือไปก็ได้เวลาไปนั่งคอยรถคิวรถอะ ชาติไปด้วย
เออถ้าบ่จุกบ่มาซ้ำ
กลัวมันหมดอ่ะ ตอนที่พ่อเมื่อสุดที่แล้วมันมันมันมืดมา
หมดเลยล่ะ
อ่า
มันบ่มีแบตเลย มีไปบ้านเขาอีม่อน
ก็โทรไม่ได้อีก
อืม โทรเลยก็เอาโทรศัพท์เขาโทรไปเลย
อืม สมมติว่าพ่อไปเดินนำทางกำลังขี่รถอยู่มันหมด พ่อจะเอาไหนมาโทรเบ็ดมันหมด
อืมมันก็สิบ่หมดไวแบบนั้นดอก แค่ว่า อั่น ถือไปซื่อๆมันก็สิหมดแบตโลดบ่ คืนเดียวบ่หมดดอก ชาร์จเต็มๆชาร์จไปเต็มๆเต็มร้อยเลยดอก คืนก็ฮอดยามมื้อเช้า มันมามันก็สิเหลืออยู่ประมาณห้าสิบอยู่
กินให้อิ่มนะ
เต็มที่
อิ่มอิ่มแล้วกินยา ยาอยู่ในกระเป๋าเตรียมไว้แล้ว
ว่าไว้นี่ญาติเดียว
ใส่ถุงไปหมดเลย
ใบให้ใบหน้าเรียบร้อย ใบบ้านใบช่อง
อืมอันนั้นแม่ยังไม่ได้เก็บให้อันนั้นแม่บ่รู้ว่าพ่อไว้อยู่ใส่
อยู่ร่วมกันหมด ในถุงใบหน้า
ถุงเลยจ้ะ
ถุงเรียงๆน่ะ
อืมอันนี้แม่เก็บกระเป๋า
หมดภาษาสอกตาสุน หมดละ สำเนา สำเนาบ้านเก่า สำเนาบ้านเก่า นั่งมาแม่อยู่
อืมมันยังไม่ได้ค้นออกมาตอนนั้นอ่ะ
มันต้องเอาสำเนาบ้านเก่าไปนะ โอ้ยอันนั้นมันอยู่สำเนาบ้านบ่ มันเป็นที่บ้าน ทุกอย่าง หาเบิ่งไว้ก่อน เดี๋ยวลืมไปก็สิยากอีก
แม่ปู่ไป ง่ายเป็นคนไปส่ง พูดแหละขี่รถพูดแหละ ได้อัปเดตให้ลูกหลานดูอีกครั้งหนึ่ง กินเยอะๆค่ะเด้อลูกหลาน อืม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ขอให้รุ่งในเรืองแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกๆหลานพี่ๆน้องๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อแวะเวียนเข้ามาส่งกำลังใจตายาย ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆน้องๆฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยเด้อทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากๆจ้า กองหญ้ากับมืดมืดลูกหลาน เวลาอันนั้นเราก็มันเห็นอยู่แล้วนี่มัน จะมืดมันไม่มีแสงพอเร่งแสงขึ้นแล้วมันก็เหมือนเดิม ขอบคุณมากๆค่ะ เจริญเจริญนะคะ ลูกๆหลานๆขอบคุณจากใจเด้อ